มาถึงส่วนของการวิเคราะห์หลักสูตร นะครับ ที่คิดว่าจะมีการเอามาออกข้อสอบในตำแหน่งครูผู้ช่วยเกณฑ์ว.14 ของอาชีวศึกษาที่จะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อสอบในส่วนของภาคขอนะครับ หัวข้อที่ 2 เป็นมาตรฐานความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอนหรือวิชาเอกนั่นเองนะครับ คะแนนเต็มทั้งหมด 100 คะแนนด้วยกัน โอ้โห เยอะมากนะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็จะต้องทำข้อสอบ 100 ข้อนะครับ หรือบางทีเขาอาจจะมีการออกข้อสอบที่ มันครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วบวกคะแนนเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คอยติดตามกันต่อไป แต่ผมเชื่อว่าถ้า 100 คะแนนเนี่ยก็จะประมาณ 100 ข้อนั่นแหละครับ ฉะนั้น ในส่วนของการสอบรอบ ทั่วไปนะครับ ใช้เกณฑ์ว.14 ก็น่าจะ 100 ข้อนะครับที่เน้นก็เป็นวิชาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ส่วนเทคนิคคอมพิวเตอร์สามารถมาดูได้ไหมดูได้ครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะเพิ่มในส่วนของ เน้นในส่วนของพวกอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ สำหรับหลักสูตรสอบที่ท่านจะดูในต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่หลักสูตรที่เขาจะเอามาออกจริงๆนะครับ แต่ว่าผมรวบรวมจากประสบการณ์ และการไปดูหลักสูตรของปวช ปวส ที่มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพวกนั้น และเอามาสรุปเป็นหลักสูตรสอบให้ท่านได้เห็น เพื่อจะได้ ไปอ่านหนังสือได้นะครับ พร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของ หลักสูตรสอบที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นการคาดการณ์ขึ้นมาว่าเขาจะ ออกข้อสอบน่าจะแบ่งเป็นหมวดหมู่วิชา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่หลักสูตรจริงๆที่เขาออกข้อสอบนะครับ แต่เป็นการคาดการณ์ โดยที่ผมสรุปจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับว่ามันจะมีในส่วนเนื้อหารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ที่ต้องบอกไว้ก่อนก็คือ 100 คะแนนนะครับ ในรอบทั่วไปที่จะต้องสอบในวิชาเอก โดยนะครับ หัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้นี่จะพูดถึงประวัติความเป็นมาของคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือแบ่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตามหลักการทำงานต่างๆ หรือจะเจาะในส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ท่านไปดูมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 คะแนนแล้วกันนะครับ อาจจะ น้อยกว่านี้นิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมเดาเอานะครับว่าเขาจะมาประมาณ 10 คะแนนหรือ 10 ข้อนั่นเอง ก็ไปหาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับ มาอ่านเลยนะครับ หัวข้อที่2นะครับ ระบบปฏิบัติการและโปรแกรมอรรถประโยชน์ พวกนี้นะครับก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ว่ามันแบ่งประเภทกันยังไง หรือ ถามเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการที่ใช้งานอยู่นะครับ ว่ามัน เป็นเวอร์ชั่นอะไรนะครับ รุ่นอะไรพวกนี้ก็อาจจะมารวมถึงโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับนี่ก็จะเอามาถามกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวไปเจาะข้อสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันเจาะส่วนไหนบ้างนะครับ งั้นผมคาดการไว้ว่าน่าจะมาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ไป 5 คะแนนแล้วกันเนาะนะครับ เวลาท่านไปประเมินด้วยตนเองก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ผมกะว่าประมาณ 5 คะแนนที่เขาจะออกนะครับ ข้อ3นะครับคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับโอ้วิชานี้หนักมากนะครับ เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ฉะนั้นตัวเลข 01 นะครับ เลขฐาน 2เลขฐาน 8 ฐาน 10 ฐาน 16 ก็ไปดูมาดีๆนะครับ รวมถึงอาจจะออกในส่วนของ ตารางค่าความจริงนะครับ logic gate ต่างๆด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะออกเยอะนะครับ แต่จะออกข้อที่มันยากๆนะครับ ฉะนั้นกันไว้ 5 คะแนนนะครับ ต่อมาครับก็เป็นเรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื้อหาปลีกย่อยนี่ท่านต้องไปดูในส่วนของเครือข่ายเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คำสั่งพื้นฐานนะครับ พวก topology พวกรายละเอียดของIEEE ต่างๆนะครับ โอ้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นี่ อาจจะเป็นเรื่องของการต่อสายแลนพวกนี้ด้วยนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับ ถามถึงพวก OSI โมเดลทั้ง 7 ขั้นพวกนี้นะครับ หรือ TCP/IP พวกนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ผมกะว่า ออกประมาณ 10 ข้อนะครับ หรือ 10 คะแนนนั่นเองนะครับ ก็ลองไปติวเข้มเลยนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นี่คิดว่าจะมาเยอะแน่นอนนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็หมายถึงไอตัวอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับนี่พวกระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆด้วยนะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับกราฟิกมัลติมีเดียแอนิเมชันเกมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกราฟิกนะครับ ส่วนใหญ่จะถามอะไรครับ ถ้าเป็นกราฟิกง่ายๆ อย่างเช่นเป็นภาพนะครับ ก็จะถามเกี่ยวกับประเภทของภาพกราฟิกนะครับ ว่าเป็นแบบ raster หรือว่าเวกเตอร์นะครับมัลติมีเดียนะครับมีโปรแกรมไหนบ้างที่ใช้งานได้ รวมถึง ความหมายของพวกแอนิเมชันมัลติมีเดียต่างๆ ส่วนเรื่องเกมนะครับก็อาจจะถามถึงโปรแกรมที่ใช้สร้างก็ได้นะครับ ฉะนั้นผมให้น้ำหนักไม่เยอะนะ ประมาณ 5 ข้อแล้วกันนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ระบบฐานข้อมูลนะครับ Database System นะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะถามเรื่องอะไรครับ ขนาดของโครงสร้างต่างๆ ของฐานข้อมูลนะครับ เขาเรียกโครงสร้างข้อมูลที่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่พวกนี้นะครับ รวมถึงถามความหมายด้วยนะครับ ประเภทของฐานข้อมูลด้วยก็มีนะครับ เชิงสัมพันธ์พวก ต้นไม้นะครับ พวก ระบบเครือข่ายนะครับต่างๆ ฉะนั้นก็ ค่อนข้างหนักนะครับ และที่จะเจอบ่อยเลยก็คือพวกฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ที่มีการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ การสร้าง ER ถามคำศัพท์เกี่ยวกับพวก relation ต่างๆ พวกนี้ครับ ส่วนเรื่องการ normalization พวกนี้น่าจะไม่ออกนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าเขาออกข้อสอบนี่จะตั้งโจทย์ ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของการตีแตกข้อสอบเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะครับ ระบบฐานข้อมูลเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาให้นะครับ ผมกะไว้ว่าประมาณ 10 คะแนนแน่นอนนะครับ มาเยอะนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของโครงสร้างข้อมูล อันนี้นะครับเป็นวิชาหนึ่งที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีสอนในส่วนของ ระดับปวสนะครับ ฉะนั้นถ้าใครได้สอนวิชานี้ก็ ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะออกข้อสอบหรือเปล่านะครับ แต่ผมกันไว้นะครับ ไปดูเรื่องของ in order pre order อะไรพวกนี้ครับ stack นะครับ queue อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะมีนะครับ พวกการวิเคราะห์ค่าอัลกอริทึมต่างๆ ก็กันไว้ 5 คะแนนนะครับ กันไว้ 5 คะแนนก็พอ นะครับ ใครจะปรับ weight ให้มันสูงมันต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อที่ 8 นะครับ การวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องของการที่ เราจะสร้างระบบสารสนเทศแล้วเรามีกระบวนการมีเครื่องมือ มี CASE tool ตัวไหนบ้างที่จะเอามาออกแบบ เพื่อให้การ สร้างระบบสารสนเทศต่างๆ นั้น มีความถูกต้องและสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นหลักการของวิศวะในการออกแบบ โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์หรือระบบสารสนเทศต่างๆ นั่นเองนะครับ คาดว่าจะมาไม่เยอะนะครับ ก็กันไว้ที่ 5 คะแนนก็พอนะครับ ก็รายละเอียดที่พอจะเห็นภาพชัดเจนก็จะเป็นพวก Data Flow Diagram นะครับ พวกหลักการออกแบบเชิงวัตถุนะครับ พวกนี้นะครับ พวกคลาสพวกเคส use case อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของการตีแตกก็ จะนำมาเสนออีกทีหนึ่งนะครับ ข้อ 9 นะครับ การพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก็รวมไปถึงการพัฒนาเว็บไซต์ที่เป็นแบบ static กับ dynamic นะครับ static ก็คือเว็บไซต์ที่มัน เวลาที่เรา จะแก้ไขข้อมูลก็ต้องแก้ไขที่โค้ดนะครับ ส่วน dynamic ก็คือมี ในส่วนของ การใช้ภาษา PHP แล้วก็ระบบฐานข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะใช้พวกภาษาอื่นๆอีกก็มีนะครับ ก็คือมันมีความยืดหยุ่นกว่า static นั่นเองนะครับ สามารถที่จะ ใช้งานเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆ บนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์ ฉะนั้นผมตีว่าน่าจะมาเยอะพอสมควรนะครับ ผมตีไว้ 10 คะแนนเลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับหลาย ๆ ศาสตร์ด้วยกัน อย่างเช่น ฐานข้อมูลนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ต ภาษาต่างๆ อย่างเช่น HTML นะครับ อย่าง CSS พวก PHP นะครับ รวมไปถึง JavaScript เนี่ยก็น่าจะมาเยอะพอสมควรนะครับ รวมไปถึงการ ออกแบบดีไซน์หน้าเว็บ โดยใช้พวก Bootstrap อะไรก็อาจจะมีนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปในช่วงของการตีแตกนะครับ ข้อ 10 นะครับ การพัฒนาโปรแกรมหรือการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็จะมีการพัฒนาในส่วนของโปรแกรมเชิงโครงสร้างแล้วก็เชิงวัตถุนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการสร้างโปรแกรมเชิงโครงสร้างง่ายๆนะครับ ในรายวิชาหลักการเขียนโปรแกรมนะครับ การวิเคราะห์ปัญหานะครับ เอามาเขียนเป็นอัลกอริทึมนะครับ มาเขียนเป็นแผนภาพนะครับ โดยใช้แผนผังงานของโปรแกรมพวกนี้นะครับ รวมถึงการเขียนโค้ดโดยใช้ภาษา C นะครับ ภาษาง่ายๆพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นเชิงวัตถุก็จะเป็นภาษา Java นะครับ ก็ใช้หลักการออกแบบเชิงวัตถุเข้ามาเกี่ยวข้องนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่รวมๆแล้วนะครับ การพัฒนาโปรแกรมนี่เขาจะให้เรา ทำในส่วนของการ coding นะครับ ดูโค้ดที่มันมาแล้วก็มาวิเคราะห์หาคำตอบ หรืออาจจะเป็นในส่วนของอัลกอริทึมง่ายๆนะครับที่ให้มาแล้วก็มาเติมเข้าไป หรืออาจจะถามในส่วนของขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมด้วยก็มีนะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ รวมถึงการ coding ด้วยนะครับ ผมกะไว้ประมาณ 10 คะแนนแล้วกันนะครับ มาถึงหัวข้อที่ 11 นะครับ ก็เป็นในส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ หรือพวก อุปกรณ์ที่เป็นสมองกลฝังตัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นพวก IC ต่างๆนะครับ ที่มาในรูปแบบ ใหม่ๆ อย่างเช่นพวก Arduino นะครับ Raspberry Pi พวกนี้นะครับ ก็อาจจะมีถามนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ในฝั่งของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หรือ IT นะ ฉะนั้น ผมกะไว้ว่าประมาณ 5 คะแนนนะครับ เผื่อเขามีถามนะครับ ในรอบกรณีพิเศษนี่ไม่มีนะครับ ไม่มีแต่ผมกะไว้ว่าเขาอาจจะมีถามนะครับ ถ้าใครจะตัดข้อนี้ออกก็ได้นะครับ แต่ผมกะไว้ประมาณ 5 คะแนนนะครับ ถ้าอ่านหนังสือตัวนี้ไปก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ อย่างเช่นอาจจะถาม ถ้าถามก็น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ว่าตัวไหนที่สามารถ ทำให้ มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายได้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมสำนักงานนะครับ หรือ Microsoft Office ต่างๆนะครับ ไอเนี่ยมาเกือบทุกรอบเลยนะครับ ถามง่ายๆเลยนะครับ โปรแกรมสำนักงานก็อย่างเช่นพวก Word Excel PowerPoint นะครับ Excel เนี่ยพวกนี้นะครับ จะถามอะไรครับ จะถามวิธีการใช้งานนะครับ ว่าถ้าต้องการจะแทรกภาพอะไรพวกนี้จะต้องทำยังไง นะครับ มีถามแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห บางคน ใช้งานมานะครับ แต่ว่าจำในส่วนของวิธีใช้ก็เลยตอบไม่ได้ก็มี หรือ เราเคยใช้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ แต่เวลาเขาถามเป็นเมนูภาษาอังกฤษ แบบนี้ก็งงเหมือนกันนะครับ ก็ตกม้าตายหลายคนอยู่นะครับ หรือบางทีนะครับ ถามเป็นนามสกุลของไฟล์เลยนะครับ ว่า ถ้าเป็น Excel จะมีนามสกุลว่าอะไร โอ้โห ถามแบบ แบบว่าคาดไม่ถึงจริงๆนะครับหรือบางทีจะถามเป็นหน้าที่นะครับ ถามเป็นประเภทของโปรแกรมนะครับอย่างเช่นถ้าจะใช้โปรแกรมสำหรับการ ทำตารางคำนวณจะใช้โปรแกรมอะไรแบบนี้นะครับถ้าจะนำเสนอ ผลงานต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับนี่ง่ายๆเลยนะครับ ก็ ดูมาหน่อยนะครับผมคิดว่ามาแน่นอนนะครับแต่ว่ามาไม่เยอะนะครับก็กันไว้ที่5คะแนนนะครับ ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือจะถามวิธีการใช้หรือวิธีการ ทำให้ เกิดบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดีไม่ดีอาจจะถามในส่วนของจดหมายเวียนก็ได้นะโอ้โหยากนะครับ ยากตรงที่ว่า บางทีเราจำขั้นตอนนั้นไม่ได้แล้วก็ถามว่า ขั้นตอนนั้นมันทำยังไงในไอ้ขั้นตอนที่หายไปนะครับก็มีนะครับ ฉะนั้นเป็นส่วนที่คาดเดาได้ยากนะครับและบางทีก็คาดไม่ถึงด้วยนะครับในรอบกรณีพิเศษก็ถาม อยู่ข้อหนึ่งนะครับน่าจะเป็นในส่วนของโปรแกรม Microsoft Word แหละครับถามว่าถ้า จะบันทึกเป็นไฟล์ template จะมีนามสกุลว่าอะไรโอ้โห ใครไม่เคยบันทึกมาก่อนหรือไม่เคยอ่านหนังสือผ่านมาก่อนเดาอย่างเดียวแหละครับ มีแต่เดาถูกเดาผิดเลยครับครับในส่วนของโปรแกรมสำนักงานก็ไปดูมาดีๆแล้วกันนะครับเผื่อว่า ท่าน ดูมาดีแล้วก็จะทำข้อสอบได้เต็มนะครับกะไว้5คะแนนนะครับประมาณนี้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ ความรู้พื้นฐานทางเทคโนโลยีนะครับหรือดิจิทัลสมัยใหม่ อันนี้เราจะพูดถึงองค์ความรู้สมัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนะครับในทางคอมพิวเตอร์ ท่านก็ไปดูมานะครับ มันจะมีหนังสืออยู่รายวิชาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะครับจะพูดถึงเรื่องของระบบคลาวด์นะครับ AI FinTech ต่างๆนะครับก็เป็นองค์ความรู้แล้วก็เขาเรียกว่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นะครับกะไว้10คะแนนนะครับ เพราะพวกนี้มันอาจจะถามนะครับอย่างเช่นอาจจะถามเรื่องคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับ อาจจะถามเรื่องฟินเทคพวกนี้นะครับหรือ Big Data พวกนี้นะครับก็อาจจะมาหลายข้ออยู่นะครับเพราะถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานสมัยใหม่ที่คุณครูต้องมีนะครับครูสอนคอมต้องรู้นะครับ ว่ามันมีโปรแกรมหรือแอปอะไรใหม่ๆมานะครับกะไว้10คะแนนนะครับ ตรงนี้ และในส่วนข้อสุดท้ายนะครับจริยธรรมและกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับทำยังไงล่ะครับไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายคอมพิวเตอร์มาเลยนะครับโดยเฉพาะพรบคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะออกในเรื่องของบทลงโทษหรือ สาเหตุของการกระทำผิดพวกนี้ก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของการเก็บรักษาข้อมูลทางจราจรคอมพิวเตอร์นะครับว่า เก็บไว้กี่วันนะครับพวกนี้รวมไปถึงจริยธรรมต่างๆในการใช้งานพวกโซเชียลมีเดียนะครับหรือการใช้งานคอมพิวเตอร์พวกนี้ก็ไปดูมันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการแนะนำหลักสูตร ที่คาดว่าจะออกข้อสอบนะครับทั้งหมดนี้คือการคาดการณ์หลักสูตรที่คาดว่าจะออกข้อสอบในรอบทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ใช่ตามนี้นะครับแต่ผมก็ทำเป็นตุ๊กตาเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็คะแนนก็คาดการณ์แบบ ที่คิดว่ามันจะออกนะครับแต่ความจริงไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ท่านสามารถที่จะนำตารางตัวนี้ครับไปลองเวทคะแนนแล้วก็ไปลองทุ่มเทกับการอ่านหนังสือแต่ละวิชา นะครับให้มันเหมาะสมกับ ที่ท่านเน้นนะครับที่ผมทำเป็นคะแนนก็คือต้องการจะเน้นว่าเราควรจะอ่านหนังสือเล่มไหนเยอะกว่ากันนั่นเองนะครับมันเหมือนกับการที่ท่านออกแบบหลักสูตรการสอนในแผนการสอนนั่นเองว่าจะเน้น การสอนเรื่องไหนมากที่สุดนะครับฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับพอจะเป็นเปิดหูเปิดตากับท่านนะครับในการที่จะได้รู้ว่าเฮ้ย เราจะต้องอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ โอ้โหนะครับ ถ้าท่านไหนที่ สอนวิชาพวกนี้ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้นะครับเพราะว่าท่านมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็อย่าประมาทนะครับเพราะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาหนังสือเล่มไหนมาออกนะครับอย่างเช่นระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เนี่ยอย่างระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะครับ มันมีหนังสือหลายเล่มมากที่เขาผลิตออกมาแล้วหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยเนื้อหาไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าท่าน เจอในส่วนของข้อสอบเนี่ยบางทีอาจจะงงก็ได้ครับเอ้าทำไมไม่มีที่เรา อ่านหนังสือมาเลยนะครับเพราะว่า อยากให้ท่านเข้าใจแบบนี้นะหนังสือที่เขาเอามาออกมันอาจจะไม่ตรงกับหนังสือที่เราอ่านไปนะครับฉะนั้นมันก็เป็นภาระงานของเราอีกอย่างหนึ่งหรือเป็นความกังวลว่า แล้ว เราจะอ่านหนังสือเล่มเดียวเหรอ เราจะไม่แทงกักหนังสืออีกเล่มหนึ่งเหรอนะครับ หรืออ่านอีกสำนักหนึ่งแบบนี้นะครับฉะนั้น แค่เห็นหลักสูตรสอบ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว และจะต้องไปแทงกักนะครับคืออ่านหนังสือในแต่ละเรื่องจากหลายๆเล่มด้วย เผื่อเอาไว้นะครับ ผมพูดแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้คิดมากไปเนาะนะครับคิดมากแบบนี้แหละครับมันถึงทำให้ผมสามารถที่จะจำเนื้อหาแล้วก็จะแยกตัวเลือกตอบได้เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นท่านลองไปคาดการดูนะครับเนี่ยเฉพาะวิชาเอกนะครับที่ผมคัดมาให้เนี่ยยังไม่รวมถึงเนื้อหาปลีกย่อยที่เขาจะออกนะครับ โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับงั้นไม่สอบดีกว่าได้ไหมได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านมีเป้าหมายคือเป็นครูผู้ช่วยนะครับ ท่านต้อง ทำได้อย่างแน่นอนนะครับดูหลักสูตรสอบแล้วจะได้มีกำลังใจในการอ่านหนังสือหรือบางคนก็หมดกำลังใจไปเลยก็มีนะครับ ผมมาทำร้ายทุกท่านหรือเปล่าครับเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นว่าผมมาเปิดตาท่านก็จะได้สว่างนะครับว่าเตรียมตัวเยอะขนาดไหนนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ผมให้ท่านดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะคล้ายๆกันก็จะทำเป็นตารางออกมาเป็นหลายสีนะครับเผื่อท่านจะ ดูตารางไหนที่มันสบอารมณ์กว่า ก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันนะจริงๆก็อยากให้ท่านแคปแล้วก็เอาไปลองติ๊กติ๊กติ๊กดูนะครับให้คะแนนแล้วก็ไปแบ่งเป็นในส่วนของตารางอ่านหนังสือสอบวิชาเอกของตนเองนะครับท่านดูในส่วนของหลักสูตรสอบ ตรงนี้ที่ผมคาดการไว้แล้วเนี่ย นะครับไอ้100คะแนนกับ หมวดวิชาต่างๆที่ต้องไปอ่านเนี่ย ท่านคิดว่าท่านจะอ่านหนังสือไหวไหมครับ อ่านจบไหมนะครับ ไอ้คลิปก่อนๆที่ผมออกมาทำเนี่ยก็เพราะแบบนี้ไงครับ ผมเป็นห่วงทุกคนที่ เป็น รุ่นน้องนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ถามผมบ่อยๆว่าอ่านหนังสือยังไงถึงสอบได้ ผมเป็นห่วงนะครับถึงเตือนบ่อยๆว่ารีบมาดูในส่วนของที่ผมเตือนในคลิปดีกว่านะครับรีบมาดูนะครับว่าผมเตือนยังไงและผมบอกยังไงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมบอกว่า จุดที่ควรไปอ่านรีบไปอ่านซะนะครับ อย่าพยายามผัดวันประกันพรุ่งในการอ่านนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เราจะรู้สึกดีในการที่เราผ่อนคลายแต่เราจะรู้สึกแย่ในการทำข้อสอบถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือและเตรียมตัวไปดีๆนะครับ โอ้ขออภัยนะครับพูดผิดเยอะมากวันนี้นะครับฉะนั้นผมคิดแผนการล่วงหน้าเอาไว้แล้วว่าถ้าท่านไม่อ่านหนังสือ ท่านจะมีความรู้พวกนี้ได้ยังไงนะครับผมก็เลยทำเป็นในส่วนของซีรีส์คลิปที่เกี่ยวข้องกับการ ตีแตกเนื้อหานะครับแล้วก็ตีแตกอะไรครับตีแตกข้อสอบต่างๆมาให้ท่านรับชมไงครับ ท่านคิดว่าดีไหมครับพวกหลักสูตรพวกนี้ที่ผมออกมาทำ ตอนนี้ทำไปประมาณ3คลิปนะครับก็ยังอยู่ในส่วนของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ตั้งใจจะทำทั้งหมดเนี่ยแหละครับเพื่อพี่น้องนะครับที่เป็นครูพิเศษสอนแล้วอยากจะขยับตนเองมาเป็นครูผู้ช่วยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการหักโหมนะครับแต่ว่าผมมีความตั้งใจแบบนี้ตั้งแต่ ก่อนที่จะเป็นครูผู้ช่วยแล้วนะครับก็บอกกับตัวเองว่าถ้าสอบได้ก็จะทำคลิปแนะนำให้กับคนอื่นได้ รับประสบการณ์จากเราและเอาประสบการณ์ของเรานี้ไปใช้ประโยชน์ในการ ลงสนามสอบให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือความตั้งใจและก็ความปรารถนาเอาไว้นะครับ งั้นผมมีความตั้งใจจะทำตรงนี้ ให้กับท่านเลยนะครับส่วนท่านจะมาดูหรือไม่ดูหรือจะคิดว่ามันไร้สาระนะครับไปอ่านเองดีกว่า ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผม ทำและก็ทำตามหลักสูตรที่ผมเปิดโลกให้กับท่านเนี่ยแหละครับท่านคิดว่าดี ก็ติดตามผมเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคิดว่า อาจารย์ท่านอื่นดีกว่าสำนักอื่นดีกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปตามนั้นเลยนะครับแต่ของผมตอนนี้ผมให้ทุกท่านได้ข้อมูลต่างๆแบบฟรีๆเลยนะครับ และการันตีได้เลยว่าถ้าท่านดูของผมจบ ท่านจะไปทำข้อสอบในนั้นได้มากกว่า60คะแนนแน่นอนนะครับใช้วิจารณญาณในการ ฟังผมด้วยนะครับอย่าเชื่อผมทั้งหมดนะผมไม่ได้มากล่อมท่านให้เชื่อผมทั้งหมดแต่ผมมาเปิดโลกและผมทำตามสิ่งที่ผมปรารถนาไว้นะครับจึงเกิดเป็นซีรีส์ตีแตกเนื้อหานะครับ ซีรีส์ตีแตก ข้อสอบขึ้นมานะครับ โดยแต่ละคลิปที่ผมทำนั้น มันจะเน้นในแต่ละเรื่อง ที่อยู่ในหลักสูตรสอบ และในแต่ละหัวข้อย่อยๆของหลักสูตรสอบนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้าง จะชัดเจนนะครับ ในการที่จะเข้าไปดูและทำความเข้าใจกับเนื้อหา และจะมีในส่วนของข้อสอบมาให้ท่านตีแตกแบบ ง่ายๆนะครับ เพื่อฝึกความจำฝึกความเข้าใจ ฝึกในส่วนของการ เจอตัวหลอกที่มันหลอกแบบเนียนๆและท่านก็จะตัดออกไปให้หมดนะครับ